โอเคค่ะ มื้อนี้จะมาแนะนำล้านอ้ายคำเด้อค่ะ อยู่บ้านหนองกระปาดเนาะ ก็เป็นร้านโชฮ่วยเล็กๆ มีเพนเลอขายแน่ เชิญค่ะ ย่างเข้ามาเบิ่งได้เลยค่ะ จะพาแนะนำเบิ่งว่ามีเพนเลอแน่ มาเชลฟ์นี้ก่อนก็ได้จ้ะ เชลฟ์นี้ก็คือตรงนี้นะคะ ตรงนี้ อันนี้ก็คือน้ำมันนะคะ น้ำมันขวด 20 30 นะคะ อันนี้ก็เป็นโซฮอล์นะคะ เก้าไหนนะ
95
95 เออ เป็นโซฮอล์ 95 เนาะ แล้วทีนี้ก็เชลฟ์นี้ก็คือเครื่องดื่มนะคะ เป็นพวกนม เป็นพวกนมนะคะ เครื่องดื่มชูกำลัง แต่ว่าบ้านเฮาจะมี ร้านนี้ ร้านอ้ายคำจะไม่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ จะมีเครื่องบำรุงนะคะ ก็คือเครื่องดื่มบำรุงร่างกาย จะประเภทนมนะคะ แล้วก็มาเชลฟ์นี้ เชลฟ์นี้ก็คือขนม ขนมเลย จะมีมาม่า พวกนี้ขนมนะคะ มีทุกประเภทนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นพวกเครื่องครัว เครื่องครัวนะคะ เครื่องครัว เครื่องใช้ในครัวเรือนนะคะ อันนี้ก็คือพวกเครื่องสำอางนะคะ ยาสีฟัน สบู่ ปลาแดก ขี้ล้า ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือพวกซอส พวกทั้งหลายแหล่นะคะ มีครบนะคะ ผู้เลือกเยอะแบบเลือกอะตามมาได้ ทั้งเทิงก็จะเป็นพวกพลาสติกนะคะ เป็นพลาสติก อันนี้คือโซนอุปกรณ์การทำกับข้าว ก็คือพวกถ้วยพวกจานนะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้คือพวกพลาสติกฝาชีแบบนี้ก็ผู้เลือกไม่ได้ก็มาเด้อ อันนี้ก็คือถังเซอร์ เพิ่นเซอร์เซอร์ เออ กระตาเซอร์ นี่ค่ะ กะละมังนะคะ มีหมดเลยนะคะ พวกนี้มีหมดเลยนะ อย่างเงี้ย ไม้แขวนเสื้อก็มีนะคะ ก็มาเบิ่งได้นะคะ มาเบิ่งได้นะคะ รองเท้าบูท รองเท้าบูทก็มีจ้ะ รองเท้าบูทเนาะ อันนี้ก็รองเท้าบูทก็มีค่ะ มีหลายอย่างเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวให้กล้องเพิ่นซูมเบิ่งให้เด้อว่ามีเพิ่นแน่ ซูมเบิ่งแต่ละบล็อก บล็อกไหลยาวมาเลย ลูกค้าเขาจะได้เห็นว่ามันมีเพิ่นแน่นะ ตรงนี้ มาทางนี้บัดนี้ มาทางนี้ เราใช้เวลาเร็วๆ เนาะ ก็จะมีหม้อนึ่งนะ หม้อนึ่งก็มีนะ เนี่ย กระโตกเนาะ กระโตกเสิร์ฟข้าวนะ มีหมดเลย กระทะนะ แล้วก็เครื่องใช้ไม้สอยพวกนี้นะคะ มีหมดเลยนะคะ ติบข้าว โมกทั้งหลายแหล่ กระจกก็ขายค่ะ กระจกก็ขายนะ อันนี้ก็โชว์ได้ แล้วก็เป็นตัวขายพร้อม เพราะว่าตัวขายจริงๆ คืออยู่ตรงนี้นะคะ เป็นน็อกดาวน์ประกอบได้นะคะ อันนี้ก็หมวกจ้ะ หมวก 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 หมวกนี่นะคะ ใส่ยังไง ใส่อย่างนี้วะ เออ นะคะ อันนี้คือหมวกเนาะ อันนี้ก็หมวก หมวก หมวกเหมือนกัน หมวกสวยนะคะ หมวกสวยได้นี่นะ ลองเสิร์ฟเนาะ สวยบ่ โอเคนะคะ อันนี้หมวกสวย ก็จะมีกุ๊บ กุ๊บก็มีค่ะ นี่คือกรุ๊ปนะคะ กุ๊บนะคะ อันนี้ก็หมวกชาวนา หมวกชาวนาก็เสื้อได้เลยค่ะเด้อ โอเค ไล่ต่อเลยค่ะ ไปฝั่งโน้นนะคะ ไปแบบรวดเร็วนะคะ มาทางนี้ก็คือ ไปทางนี้ก็คือเครื่องนอนนะคะ เครื่องนอนก็จะมี นี่ค่ะ ที่นอน ยาวเลยค่ะนะคะ ซูมมาเลยค่ะ ยาวเลยค่ะ อันนี้คือที่นอน อันนี้คือผ้าห่มนะคะ ผ้าห่มโตโต้ เราทำเองของอะไรนะ เขาเรียกว่าโอท็อปอะ เออ ตัวนี้ก็คือผ้านวมนะคะ ผ้านวม 6 ฟุต 6 ฟุต โตโต้ 6 ฟุต แล้วก็มีหมอนเก็บนะคะ มีหมอนเก็บ แล้วก็อันนี้ทั้งหมดเลยหมอนเก็บนะคะ เอามาจากสกลเนาะ นี่ก็คือที่นอนแล้วก็ผ้าเช็ดโตนะคะ ผ้าเช็ดโตค่ะ หลากหลายราคา ราคามีแพงนะคะ อันนี้ผ้าเช็ดโต ข้างล่างก็จะมีผ้านาโนนะคะ ผ้านาโน มีซิ่น มีมุ้งนะคะ แล้วก็มีผ้าเช็ดหน้าหลายอย่างนะคะ ก็จะมีอันนี้ก็คือนาโน อันนี้ก็คือผ้าห่มแบบขนาดบาง เมื่อกี้เนี่ยเป็นแบบหนา อันนี้ก็หมอนทั้งหมดนะคะ มีพรมเช็ดเท้า ผู้เลยอยากแต่งบ้านสวยๆ ก็มาเอาได้ พรมเช็ดเท้า ผ้าเช็ดตีนเฮานี่แหละนะ แล้วก็แถบนี้ก็จะมีหมอน ปลอกหมอนนะ แล้วก็อันนี้ก็คือผ้าตะล้อ คือผ้าขาวม้าบ้านเฮานะคะ อันนี้คือเสื้อนะคะ เสื้ออันนี้น่าสนใจ อันนี้มาล็อตใหม่นะคะ เป็นเสื้อพื้นเมืองทางเหนือนะคะ เหนืออีสานนะคะ นะคะ นี่ดูนะคะ สวย แล้วก็ถ้าเป็นทางเหนือก็จะสไตล์นี้นะคะ เสื้อทางเหนือสไตล์นี้จ้ะนะคะ แต่ถ้าเป็นเสื้อทางเรณูนครนะคะ เสื้อเรณูเด้อ อันนี้นะคะ เสื้อเรณู โตละมีแพงเด้อค่ะ ดำราคาลงมาแล้วมาตรฐานทุกโตทุกไซส์นะ ทั้งผู้หญิงผู้ชาย 250 บาทนะจ๊ะ ร้านอ้ายคำ ผู้ใดสนใจก็มาเด้อ แล้วให้แล้วหน้าแล้วก็มาเบิ่งได้จ้ะ สวยค่ะ สวยนะคะ นี่ของคุณสุภาพสตรีก็อยู่ประมาณนี้นะคะ ห้อยโชว์นิดนึง เสื้อกันหนาวเราก็มี เสื้อกันหนาวก็มีเด้อ เสื้อกันหนาว เบิ่งเบิ่ง เสื้อให้เบิ่ง เสื้อกันหนาว ฮอดยามหนาว ตุลามาเข้ามาเด้อ เนี่ย ฟรีไซส์ มาเทียบเสื้อได้นะ ตัวละ 150 บาทนะ 140 บาท เออ ดำราคาสุดๆ เลยนะคะ เสื้อสงกรานต์แบบนี้ เสื้อสงกรานต์ ลดราคาสุดๆ แต่เป็นเสื้อใหม่นะ แต่ทีนี้ว่ามันเยอะก็เอามาเยอะ แล้วก็เลยตัวละ 100 บาท เซลล์นะคะ ตัวนี้เซลล์ 100 บาทนะคะ ตัวนี้ มาเบิ่งที่นอนแบบนี้ ที่นอน ที่นอน อันนี้เขาเรียกว่าที่นอนปิกนิกแบบฟูกนะ 3.5 ตัวนี้นะสำหรับนอนผู้เดียว 3.5 นี่ ลายก็จะเป็นลายเด็กน้อยนะคะ ลายแบบลูกหลานชอบมาก ลายการ์ตูนนะ อันนี้ เนี่ย สไปเดอร์แมน อันนี้ อันนี้ก็คิตตี้ อันนี้คิตตี้นี่ 5 ฟุตจ้ะ นี่ 5 ฟุตนะคะ นอนได้สองคน เมื่อกี้นี่นอนได้ผู้เดียว คือ 3.5 5 ฟุตนอนได้สองคนนะคะ คิตตี้นะคะ มีคิตตี้นะคะ แล้วก็มีมิกกี้เมาส์ มิกกี้เมาส์นะคะ มีหลายลายให้เลือกเด้อ มาเลือกได้จ้ะ อันนี้ก็คือมิกกี้เมาส์สีน้ำเงิน อันนี้คือ 5 คือเดียว อันนี้ก็ 5 มาเบิ่ง 6 ฟุต อันนี้ 6 ฟุตนี่ก็คืออันนี้เบนเทนนะ อันนี้ก็มิกกี้เมาส์นะคะ อันนี้ก็มินเนี่ยนนะคะ 6 ฟุตนี่นอนได้สามคนนะคะ สามคน ราคาเบาๆ มากเลยนะคะ เนี่ยตัวนี้ มีที่นอน มีผ้าห่ม มีที่นอน ปะนี้ก็มาเบิ่ง เนี่ย มีอะไร มีหมอนข้างนะคะ ผู้เลยยังไม่ได้คู้ก็กอดหมอนข้างไปก่อนเด้อ ผู้เลยได้คู้แล้วก็ยังมีถือเดียวก็ใช้หมอนข้างกั้นกลางก็ได้นะคะ ประโยชน์หลากหลายนะคะ หมอนข้างนะคะ อ้าว บัดนี้ ผู้เลยมีลูกหลาน ผู้เลยมีลูกหลาน อันนี้ก็คือ ที่นอนเด็กน้อยอนุบาล เบิ่งก่อนเด้อ เขาแกะมึงเลยวะ <laughs> แม่ค้าเบิ่งก่อน นี่จะพื้นเธอเบิ่งเด้อตัวนี้ค่ะ มันมีสองแบบ ก็คืออันนี้นะคือแบบหนาเลยนะ แบบหนาสวยมากลายนี้นะคะ แบบหนา มันมีแบบหนากับแบบบางเด้อ สองราคาเนาะ ราคาเท่าเลยค่ะ อย่าเพิ่งมาส้มเอาแต่ร้าน รับรองว่ามันไม่แพงนะคะ ไม่แพงเลยนะคะ เนี่ย เอามินเนี่ยนเธอเบิ่ง เดี๋ยวแกะมินเนี่ยนเธอเบิ่งเด้อ เพราะเด็กน้อยนะเขาก็จะฮู้จักเนาะว่าเป็นลายการ์ตูนอะไรนะ เบิ่ง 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 แกะเธอเบิ่งซะก่อนเด้อ นี่ของเราของจริงนะคะ สัมผัสได้นะ เนี่ย สวยค่ะ นี่ก็ นี่ อันนี้คือลายมินเนี่ยนนะ อันนี้น่ารัก น่ารัก ไว้สำหรับเพื่อลูกหลานเนาะ นั่นแหละ กับผู้เลอสนเจอกะมาแวะชมที่ร้านอ้ายคำได้นะคะ เราเปิดทุกวันค่ะนะคะ ไม่มีวันหยุด นอกจากว่าเรามีธุระจะไปนู่นไปนี่ เฮาก็ปิดนะคะ ก็เปิดตั้งแต่เช้านะคะ คุณยายจุกกับเพิ่นกะ ยายติ๊กเพิ่นกะเสื้อบ้านแล้วเพิ่นก็มาเปิดเนาะ ตอนเพิ่นไปโง่เพิ่นก็จะปิดร้านไว้นะ คือมื้อแลงก็เปิดฮอดทุ่ม 2 ทุ่ม แล้วแต่ถ้าฝนตกกะปิดไว้หน่อยนึง ถ้าฝนมีตกกะลากยาวนิดนึงจ้ะ ก็ยังไงก็ขอบคุณนะคะ ต่อไปก็จะใช้บัตรรูดได้นะคะ ตอนนี้ก็คือกำลังจดทะเบียนอยู่ ก็ที่เหลือก็คือถ้าพี่น้องบ้านเฮามีบัตรสวัสดิการก็มาใช้บริการนี้ได้ ราคามีแพงกับกันเองนะคะ เดี๋ยวก็เนี่ยเริ่มทุกสิ่งทุกอย่างลงก็จะลงของเพื่อมันหลาย เพื่อว่าเป็นทางเลือกหนึ่งของชาวบ้านเฮาเนาะ ก็มีสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ มาเบิ่งได้เนาะ นี่มาปิดท้ายด้วยการโชว์ตู้นะ ตู้สไตล์ร้านอ้ายคำก็อยู่ประมาณนี้นะคะ ของเฮาก็จะเติมเต็มตลอดนะ อันนี้ก็คือเริ่มแรกก็เบาๆ อย่างนี้ไปก่อนนะคะ แต่ว่าร้านเราจะไม่ขายแอลกอฮอล์นะคะ ไม่ขายบุหรี่ ไม่ขายแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะ มีแต่ของที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกการอุดหนุนเนาะ แล้วก็ขอบคุณหลายๆ ผู้เลอสนเจอก็แวะมาเบิ่งได้ว่าสินค้ามันมีเผลอแน่นะ เพราะบางทีเฮาก็มีได้รายละเอียดลงดีเทลเยอะแยะประมาณนั้น ก็ลองมาชม มีซื้อมีว่ามีเป็นเพอนะ เอามาเบิ่งกันอะ แค่นี้ก็ดีเจอละ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ